มีตัง22%พิเศษนี่ซื้อเปอร์เซ็นต์พิเศษนะ
เดี๋ยวเรามาดูคอนเสิร์ตวงพัทยา
ที่มันเขียนว่าเปอร์เซ็นต์พิเศษอะ
อย่าลืมกดไลค์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ
ไม่รู้
เอาก็นายดูไปมั่ว
ดู กับดัก100%พิเศษการอัปเกรดเพิ่มขึ้นหลังพลังงานสำรองของคุณไม่สามารถอยู่ได้นานโอ้ยซื้อไปเลย
ซื้อแล้ว
พี่เนี่ยมาซื้อเปอร์เซ็นต์พิเศษด่วนๆเลย
อยู่ไหน
นายซื้อดู
อะไรเปอร์เซ็นต์พิเศษอยู่ตรงไหน
ซื้อเลยในเนี้ยอันแรกอ่ะเอ้ยอันที่สอง
แล้วดูคืออะไรอะ
ซื้อ
เปอร์เซ็นต์พิเศษ
แล้วดูคืออะไรทำไมนายซื้อดูอะ
นายดูไม่รู้มันบอกว่าเป็นแบบช่วยอะไรอย่างนี้
สวัสดีครับคุณเตรียม sound check กันอยู่ใช่ไหมครับ ไปเตรียมคุม sound กัน
ตามมา ไปห้องบน
น่าจะเครื่องปั่นไฟนะพี่ว่านะ
มานี่
โอเคครับมีคนปรึกษาแล้ว
มีโทรศัพท์ไกลๆนี่หว่า
ไฟปิดละก็เตรียมคอนเสิร์ตกันละ
กูไม่ฟังเงียบไปควาย นี่สัตว์รำคาญ นี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มมา
ใช่ มันรีไง
แล้วดูนี่มันช่วยอะไรวะ โอ้พี่เนี่ย
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด แล้วนายเดินไปไหนเนี่ย
เดินออกมาดูเฉย
โดนัลโดแล้วพวกเราบอดี้การ์ดโดนัลโดไง
ดูด้วยนายนั่งตรงนี้ ดูไอ้พวกนั้นด้วย
โทษ
ใคร
โอ้มาถึงบนนี่หายเลย
โอ้
โอ้บนนี้อยู่ที่ห้องตรงนี้ ห้องประตูฝั่งของ
ด้านไหน
ประตูไหน
ขวาไหม
ประตูฝั่งนิวอะแต่ว่ามันยังไม่เดินมาดีนี่อย่าเพิ่งปิด บนนี่ยังอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวลองเปิดไฟได้ไหม
มันนี่เริ่มจะเปลี่ยนทิศทาง
อย่าไปเปิดแล้วเดี๋ยวมันเปลืองแบตหรือเปล่าไฟ
เปลืองเลยแล้วว่ามันคุ้มอยู่ไหม
ไม่คุ้มมันไม่ได้อยู่หน้าห้องมันอยู่ใกล้ๆ ไม่ใช่มาชิก้ามา เฮ้ย ไอหมาป่าอยู่ได้มันจะมา
ฝั่งไหน
มันจะพูดว่าดำอะไร
ดำ
ตัวนั้นนะ
ดำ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 
ตัวนั้น
ต้องอยู่ห้ามให้ไฟฟ้าหมดคืนนี้ไม่งั้นเราจะต้องออกไปนอกห้องแล้วก็ ไปไล่ตีตูดไอ้พวกนั้น
นายหยุดใช้กล้องก่อน
นายหยุดใช้ละ
ทำไมเบ็ดมันลดอ่ะ
หรือน้องเป็นสาวชุมพร
ไม่มันปกติ เนี่ยมันอยู่ห้องนี้
ใส่ลง
อยู่ห้องนี้
ถ้ามาฝั่งพี่บอกด้วย
อยู่ห้องข้างๆเลย นางดูดำดูดำเอ้ยชิก้าหายด้วย
อยู่ฝั่งไหน
หายทุกคู่เลยเหรอ
ไม่ชิก้าหายชิก้าหาย
เฟรดดี้ยังไม่หายใช่ไหม
เฟรดดี้ยัง
โอ้โห
เฮ้ยไอหมาป่าจะออกมาแล้ว
เตรียมไปจัดคอนเสิร์ตห้องเราเนี่ย
หมาป่าจะออกมาแล้ว
ออกมาจากไหนออกจากนั้น ไอตัวนี้โหดนะใช่ปะ
ใช่ใช่ ไหนชิก้าหายอ่ะ
ขอเปิดไฟหน่อย
ไอ้นิว
ใครปิดล่ะ
เบ็ดหมดแล้วเดี๋ยว
ไม่รู้ดูไปนึงดูทางก่อน
นิวมันอยู่หน้าห้องแล้วไอ้นี่ปิดแล้วปิดประตูปิดประตูปิดประตูดูเลย
อยู่ฝั่งใคร
ฝั่งนิ้วฝั่งนิ้ว มันยืนหน้าห้อง
พี่ว่าไอ้เฟรดดี้ไอ้หมาจิ้งจอกไม่มาฝั่งพี่
เดี๋ยวดูหมาจิ้งจกก่อน จะออกมาแล้ว จะก้าวเท้าออกมาแล้ว
สาวเช็ค
แล้ว
มือกลองมือกีตาร์พร้อมแล้วมันขึ้นพร้อมขึ้นแล้ว
นาย นายแล้วฝั่งนิ้วนี่มันยังมีอยู่ไหม
ฝั่งนิ้วอ่ะ
อืม
เปิดประตูก่อน
โอเค
ไอ้นิวใช้อย่าออกไปนะ ชิก้าหาไม่เจออยู่ตัวเดียวตอนนี้ นิวปิดประตูเลย มันอยู่หน้าห้องเราเลยอะ
ตัวอะไร
บอนนี่อยู่ข้างนิวเลย
แล้วก่อนหน้านี้ชิก้าเหรอ
ตอนนี้ชิก้าไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ก่อนหน้านี้ที่นายบอกว่านิวปิดประตูชิก้าหรือว่านี่
บอนนี่
วันนี้มันไปมาไปมา แล้วอยากลองเปิดประตู
อย่าเปิดนิ้วเอาหาย มันหายไปแล้ว
เสียงอะไรนี่
ไม่รู้ดูอยู่นะ
ไอ้พวกนู้น sound check กันอยู่
ชิก้ากำลังพี่เนี่ยนิวเปิดประตูได้แล้ว
sound check จริงจังนะคราวนี้เดี๋ยวมันออกมาจริงแน่
บอนนี่กลับไปแล้วเหลือชิก้าคนตัวเดียว
แล้วบอนนี่อยู่ไหน
ชิก้าอยู่ใกล้ๆห้องพี่เนี่ย
ปิดเหรอ
อย่าปิดอย่าปิด
แล้วบอนนี่อะ
บอนนี่กลับไปแล้ว เนี่ย
โอ้แม่ง
บอนนี่กลับไปแล้ว
มือเปียโนพร้อมมาก
เหลือแค่
มันจ้องด้วย
เว้ย
ฮะ
โกลเด้นเฟดดี้
อันนี้โหดสุดใช่ไหม เอ๊ะมันไม่ต้องมีบทบาท
บอนนี่มึงออกมาหาพ่อมึงบ่อยยิบหายเลยอะ
อยู่ห้องนิวไหม
เฮ้ย พี่เนี่ยปิดประตู
ห้องนิวอะ
เดี๋ยวเช็คห้องพี่เนี่ยก่อนว่าชิก้ามันหายไปที่ห้องพี่เนี่ย บอนนี่มันก็ออกมา
ตัว
บอนนี่อยู่หน้าห้องนิวบอนนี่อยู่หน้าห้องนิว อ๋อไม่ มันไม่ได้เข้าไปหน้าห้องเปิดเลย แต่ว่าเดี๋ยวดูของพี่เนี่ยกัน พี่เนี่ยปิดประตูไว้นะมันอยู่หน้าห้องพี่เนี่ยเลย
ปิดแล้ว
ปิดเลย มันอยู่ตอนนี้
เปิดละ45
น่าจะทันหรือเปล่า
44แล้ว
นี่คือเราควรไปบู
นายฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนิ้วอะเปิดเลย
เปิดเปิดแล้ว
เฮ้ยฝั่งนิ้วเปิดอะ
เปิดแล้วไอ้ความนี้วะ พี่ปิด
แล้วมีตัวอะไรอยู่อะ
บอนนี่
ลองเปิดไฟดูก่อน
อย่าเปิดเปลือง ฝั่งนิ้วบอนนี่ไปแล้ว
โอเค
กำลังเช็คอยู่ว่า บอนนี่อยู่ใกล้ๆห้องนิว นิวบอนนี่อยู่หน้าห้องหรือเปล่า ไม่อยู่หน้าห้องอย่าปิด พี่เดี๋ยวปิดเหรอ
ปิดเหรอ
อย่าเพิ่ง เปิด
เปิดแล้ว
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเปิดอย่าเปิด
เออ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 
ไม่อยู่หน้าห้องตรงนี้เลย
เออ
เมื่อกี้เริ่มไปมั้ย
พร้อมมาจัดคอนเสิร์ตแล้ว
นิวเปิดได้แล้ว
นิวเปิดนานแล้ว พี่ก้าวไปแล้วเหรอ
ชิก้าอยู่ห้องพี่พร้อมจัดคอนเสิร์ตแล้ว
นิวปิดอย่าเพิ่งปิดประตู
ไม่อะไรพร้อมหมดแล้ว
ปิดเลยปิดเลยนิวปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย
ฮะเปิดเลยเหรอ
มันไม่รู้มันหายไปแล้วมันก็มาหายไปแล้วก็มา
เกมค้างเลยวะนี่
ชิก้าจะไปแล้ว ชิก้าไปแล้วพี่เนี่ยเปิดได้เลย เหลือแบตเหลือ15นิวมันอยู่ฝั่งนิวมันอยู่ฝั่งนิว
ปิดเลยไหม
บอนนี่บอนนี่อย่าเพิ่ง ลองเช็คอยู่ บอนนี่อยู่ฝั่งนิวมันไม่ทำเรื่องอะไร อย่าเพิ่ง
มันมืดแบบนี้นิ้วอยาก
นิวมันอยู่ในห้องปิด จะเช้าเนี่ย นิวเวลาต่ออีกหน่อย
ตีห้าแล้ว เอ้ยมาแล้ว
ว้าว
ห้องใครวะ พ่อกูไม่ได้ชื่อดำ
โอ้ชิก้าหายเร็ว
นิวเปิดประตูได้ไหม
อย่าเพิ่งเดี๋ยวดูให้ นิวเปิดได้ละ
เอ้ย มันก็จัดคอนเสิร์ตแล้วไฟแบบนี้
บอนนี่กลับไปแล้วเหลือชิก้าหายตัวไปไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่นิ่งๆแต่เปิดประตู jump scare เอ้ย
อะไรเจอ
พี่ตกใจหมดเมื่อกี้ไอ้เฟรดดี้ขึ้นหน้าพี่ไง แล้วเราพี่กดแตะปิด
ไม่มันคือโกลเด้นเฟดดี้
พี่เปิดแล้วนะ
ขึ้นสอนอย่างสบาย บทเรียนนี้สอนให้เรารู้ว่าควรซื้อแบตเตอรี่
ใช่ <laughs> ออกทางไหนกันครับออกเลยครับวิดีโอ
โอเคแค่นั้นแหละ ไปไหนกูมึงไม่ต้องหนี